สวัสดีครับ ผมโค้ชแบรนด์นพพลดีมงคล ที่ปรึกษานายหน้าประกันภัย บริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ ตำแหน่งรองกรรมการฝ่ายบริหารครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาอาชีพการเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย หรือท่านที่มีรถยนต์หลายๆคัน อยากได้ส่วนลดในการซื้อประกันภัยในทุกๆปี เชิญมาสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์กับทีมศรีกรุงวิกตอรี่นะครับ เพราะนอกจากจะได้รับส่วนลดในการซื้อประกันภัยแล้ว ยังมีโอกาสสร้างรายได้อีกด้วยครับ ถือว่าเป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้จากธุรกิจประกันภัยที่กฎหมายบังคับซื้ออีกด้วยครับ เพื่อนๆที่อยากเป็นนายหน้ามืออาชีพ วันนี้เราโชคดีมากครับ ที่มีโอกาสได้มาเจอกัน เพราะเราคือโค้ชที่ปรึกษานายหน้าประกันภัยมืออาชีพ ที่มีประสบการณ์ในวงการประกันภัยมากกว่า 10 ปี การันตีด้วยผลงานยอดขายมากกว่า 100 ล้านบาทต่อปีครับ มีสมาชิกในทีมงานมากกว่า 10,000 รหัสทั่วประเทศ และยังมีนายหน้าเข้าร่วมทีมอย่างต่อเนื่อง เราเป็นโค้ชระดับหนึ่งที่บริหารทีมขายได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ทีมงานเติบโตและพัฒนา จนได้รับรางวัลสุดยอดนายหน้าประกันภัยดีเด่น จึงมั่นใจได้เลยครับว่าโค้ชจะช่วยให้คุณเป็นนายหน้าประกันภัยมืออาชีพ แม้ไม่มีประสบการณ์ เพราะหน้าที่ของเราคือการเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นนายหน้ามืออาชีพครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะโค้ชจะสอนงานให้คุณ สอนแบบละเอียดทุกขั้นตอน สอนแบบจับมือทำ สอนงานจนกว่าคุณจะทำงานเป็น สามารถโทรมาปรึกษาพูดคุยกับโค้ชได้ตลอดเลยนะครับ และที่สำคัญถ้าคุณร่วมทีมกับเรา โค้ชจะพาคุณประสบความสำเร็จ และเติบโตในอาชีพนี้ได้อย่างแน่นอนครับ การันตีจากรุ่นพี่ที่ปรับตำแหน่งรับรางวัลความสำเร็จ มีรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนบาทต่อเดือน เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้ว และตัดสินใจที่จะสมัครเป็นสมาชิก ขั้นตอนแรกให้กรอกใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ Srikrungacademy.com ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้ทักไลน์หาโค้ช โค้ชจะส่งเครื่องมือการทำงานทุกๆอย่างให้คุณ ซึ่งทีมของเราจะมีเครื่องมือการทำงานทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ที่ครบครันทันสมัย รวมถึงเครื่องมือทุกอย่างสำหรับการเตรียมตัวสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยครับ การทำงานที่ศรีกรุงก็ง่ายมากๆเลยครับ เพราะทำงานผ่านไลน์ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวก็สามารถทำงานได้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำข้าราชการ เจ้าของธุรกิจ หรือแม่บ้านที่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ก็สามารถทำงานกับศรีกรุงได้นะครับ และทุกๆคนทุกๆอาชีพสามารถทำอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริมอาชีพที่ 2 ได้เลยนะครับ เพราะอาชีพนี้อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ การทำงานทุกอย่างจะมีเจ้าหน้าที่ศรีกรุงคอย support ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลการเป็นอาชีพนายหน้าประกันภัยเพิ่มเติม สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามได้ที่เบอร์ 086-129-5623 โค้ชยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆท่าน เชิญมาเป็นครอบครัวศรีกรุงโบรคเกอร์ด้วยกันกับเรานะครับ อยากเป็นนายหน้าประกันภัยมืออาชีพ ต้องให้มืออาชีพดูแล คุณก็เก่งได้ แค่มีโค้ชดีๆ แล้วพบกันนะครับ